วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 16 นะครับ พฤษภาคม 2567 นะครับ เช้าวันนี้พี่ไทด์ได้ เดินทางมาที่ในหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับ
มาดูหลังก่อนวันนี้หวยออกด้วย
โอ้โหนะครับ 27 270561 มีความหมายทั้งนั้นนะครับ ตัวเลขเนี่ย
คือ อย่างนี้ วันนี้มาเยี่ยมพี่ละอองดาวสกาวเดือนนะครับซึ่งเป็นฝาแฝดเมื่อก่อนย้อนหลังไปประมาณสัก40ถึง50 ปี50 ปีเลยดีกว่า พี่สองคนเนี่ยเขาเป็นนักร้องชั้นนำเลยนะอยู่วงของคุณครูสุรพลสมบัติเจริญซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโด่งดังมากเป็นนักร้องลูกทุ่งวงเดียวนะครับที่แบบโอ้โหมีแต่คนแบบ รักและก็ชื่นชอบเพลงของคุณครูสุรพลสมบัติเจริญและหนึ่งและสองคนนี้ก็เป็นนักร้องประจำวงของคุณครูสุรพลสมบัติเจริญคุณครูสุรพลสมบัติเจริญร้องเพลงอะไรและสองคนนี้จะแก้ จะร้องแก้ตลอดเป็นเพลงที่ร้องแก้กับครูสุรพลเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาเยี่ยมนะได้ข่าวว่าป่วยตอนนี้ ผมบอกพี่บินไปแล้วพี่บินเขาก็บอกว่าเขาตอนนี้ใกล้ถึงวันเกิดเขาไม่ค่อยว่างก็เลยให้ผมเนี่ย มาแทนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับดูว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างเชิญครับ สวัสดีครับนี่ผมว่าให้จ้าคนนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ้าจ้า สวัสดีครับ นี่พี่คือ
ลองดาว
พี่
สกาว
อ๋อวันนี้พี่ละอองดาว อันนี้พี่สกาวเดือน เดี๋ยวคุณพี่ลองถอดแมสครับหน้าตาเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนหรอก เขาเจ็บมา3-4 ปีไม่เหมือนหรอก ไปหมดเลย
อ๋อ
ที่
อ๋อคุณพี่เป็นพี่อันนี้เป็นน้องคุณพี่เกิดก่อนใช่ไหม
ก็มันก็เกิดเรื่อยๆกันนะเกิดกัน
ไล่ๆก็รู้แล้วใครออกมาก่อน
อันนี้ออกก่อน
อ๋อคุณพี่ลองดาวออกก่อนสกาวเดือนเป็นน้องนะครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคุณพี่
เจ็ด
76
75จะย่าง76
75ย่าง76อันนี้พี่มาเดี๋ยวนั่งคุยกันหน่อย วันเว้นวัน
วันไม่วัน
วันเว้นวันเลยนะต่อสัปดาห์
สัปดาห์ 3 ครั้ง
ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ฟอกนี้มันจะเป็นยังไงไหม
ตายน้ำท่วมปอดตาย
น้ำท่วมปอดตายเลย โอ้โห
ปวดหัวคืนนอนปวด
พี่ไม่ได้ร้องเพลงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โควิด
ตั้งแต่โควิด
งานมันงดหมดเลย
ตั้งแต่นั้นมาคือไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ไม่ร้องเลย
สิบ
อ่า
ฉันก็ได้อาศัยบ้านเขาเนี่ย
อ๋อ
เพราะอยู่คน
อันนี้บ้านพี่รองดาว จะอยู่กับแฟน อ๋อก็เลยเอาน้องสาวมาอยู่ด้วย
เขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่ไกล
อ๋อน้องสาวไม่มีใครดูแลหรือไงหรือไง
มีลูกสาวคนเดียวเขาเลิกกับแฟนมาตั้งแต่พศอะไร
อ๋อ แล้วตอนนั้นเพลงที่โด่งดังของพี่ที่อยู่กับคุณครูสุรพลสมบัติเจริญนะมีเพลงอะไรบ้างนะ
เด็กท้องนา
เด็ก
เด็กท้องนา
เด็กท้องนา
ปัญหาหัวใจ
ปัญหาหัวใจแล้วเพลงที่ร้องแก้กับคุณครูสุรพลสมบัติเจริญ
เขียนตอบไปเวียดนาม
หมั่น
อ่า
หมั่นไส้
ไส้
อย่าลืมดำเนิน
โอ้โหนี่เพลงดังๆเลยนะ หมั่นไส้แล้วตอนนั้นครูสุรพลเขาร้องเพลงอะไรไว้นะ
เสียวไส้นะ
อ๋อเสียวใส่จริงๆ
เสียว ใส่จริงๆ
เดี๋ยว
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้
คุณผู้หญิงคุณหญิงทำไมนี
แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละทีใช่
่
เออร้องได้
ไหมเพลงนี้ใช่ไหม เอาพี่ร้องแก้ยังไงนะ
มัน
มันไส้จริงๆค้อนผู้หญิงท้วงติงว่ากล่าว
อ่า
นี่แหละนะนี่แหละนะคนเรา
โอ้โหเสียงยังแบบไอ้นี่อยู่เลยนะ
ฉันใช้ไม่ได้เสียง
ไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าปอดใช่ไหมเหนื่อยไหมเหนื่อย
เดี๋ยวลูก
เหนื่อยแต่งี้ร้องอย่างนี้ร้องคู่กันเลยไหมหรือว่าร้องทีละคน
แต่ตอนที่เขายังไปไหวก็ร้อง
คนละท่อน
ไปคู่กันคนละท่อนนะ
คนละท่อน
ทีนี้ช่วงนี้เขาไปไม่ไหวเลยก็ต้องไปคนเดียว งานก็ไม่มีตั้งโควิดมาแย่
อ๋อ เหรอครับแล้วตอนที่อยู่กับครูสมบัติเจริญนั้นน่ะเป็นช่วงที่พีคที่สุดไหมดังที่สุดที่คนรู้จัก
แต่ฉันไม่เคยรู้หรอกพอตอนนั้นฉันเป็นเด็กอายุ10 กว่าขวบเอง
เหรอ
ที่ฉันดังอายุ13
13ที่ร้องเพลงคือดังจาก
เด็ก
เพลงที่คุณครู ให้ร้องเพลงหรือว่ามาร้องเพลงแก้คุณครูถึงดัง
เขาแต่งให้ร้อง
อ๋อคุณครูก็แต่งให้ร้องร้องทั้งคู่เลยไหม
คู่
ทั้งคู่เลยนะ ตอนนั้นปีอะไรจำได้ไหมครับปีอะไรที่
รู้สึกว่า เด็กท้องนานี่มีคนรู้จักเขาว่า03เห็นแฟนเพลงเขาบอกนะ
0 15ปี
เออฉันก็ไม่รู้เรื่องแต่
อืม
มาจากกรุงเทพก็
เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บหนึ่งนะครับ
เข้ากรุงเทพก็ฉันเด็กๆอยู่อายุ
ครับ
12เข้ากรุงเทพออกจากโรงเรียนอายุ12แล้วก็มาเลย
อืม แล้วอย่างนี้เรื่อง โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย พี่สกาวเดือน เป็นมา3 ปีกว่า ใช่ไหม
5 ปี5 ปี
5
5 ปี
กว่า
ปีแล้ว
ฟอกไตเกือบอาทิตย์ละ3 ครั้งนี่แล้วพี่ เอารายได้เอาอะไรมาจากไหนที่จะต้องไปค่ารักษาพยาบาล
ไม่มี
ก็ได้
หมด
หมุนหมุนกัน
หมดแล้ว
ได้ที่
ง่ายลูกสาว
มันไม่ใช่ได้มัน
ลูกสาวก็
แย่กันหมดไง
เหรอแล้วมีทางอะไรของ สมาคม
สมาคมมีเขาก็ช่วยมา5,000แต่หลายปีแล้วตั้งแต่เป็นใหม่ๆ
พวกนั้นเข้ามาช่วยบ้างไหม 5,000 บาท หมดหรือยังครับ
ก็หมดตั้งแต่ยังไม่ออกจากโรงพยาบาล
คือพี่บินเนี่ย พี่บินพอได้รับรู้เรื่องราวนะเขาก็อยากจะมาแต่ตอนนี้งานเขาเยอะเพราะว่าตอนนี้ใกล้วันเกิดด้วยเขาก็เลยต้องไปติดต่อนู่นติดต่อนี่ผมก็เลยต้องมานะครับว่าตอนนั้นว่าจะรับปากว่าจะมาตั้งนานแล้วมันก็คือไปงานมีภารกิจกันเยอะแยะมากมายแต่วันนี้ก็เลยโอเคอยากจะมาช่วยพี่ทั้งสองนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครที่สนใจ แล้วก็อยากจะเข้ามาดูเอ๊ะพี่ทั้งสองคนนี้ เขาดังมาจากอะไรสมัยก่อนคนนิยมชมชื่นเขายังไงนะครับเข้าไปดูได้นะครับละอองดาวสกาวเดือน นะครับเพลงนะฮะเพลงแก้ของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับ อันนั้นรูปใหญ่นั้นรูปใครอะครับ
รูปครัว
อ๋อรูปครูที่ให้ทุกอย่างกับเรา ถ้าเกิดไม่มีคุณครูสุรพลเราไม่
แดงอยู่บ้านนอก
อยู่ที่ไหนบ้านที่อยู่
ฉะเชิงเทรา
อ๋ออยู่แปดริ้วก็ไม่ก็เจอพี่ทั้งสองได้ยังไง
เจอเพราะฉันเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนหรอก บ้าเพลงชอบร้องเพลง
ทั้งสองคนเลยเหรอ
ทั้งสองคนเลยไปโรงเรียนนะบิดสมุดใครได้ทำการบ้านมีแต่เนื้อเพลงทั้งนั้น เปิดมามีแต่เนื้อเพลงห้อง
สมัยก่อนนี่ร้องเพลงของใคร
ของแม่ผ่องศรี
อ๋อสมัยก่อนนี่เด็กผู้หญิงเนี่ยสาวๆสมัยก่อนนะบ้านนอกไม่มีใครที่จะไม่เคยร้องเพลงของแม่ผ่องศรีวรนุชใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อืม แล้วเคยเข้าไปประกวดมากวดไหม
นี่
มัน
ประกวดบ้านนอก
ไปงาน มันนอกแบบโรงเรียนก็มีงานอย่างเงี้ยแล้วก็ไปร้องประกวดว่าโรงเรียนไหนจะได้อะไร
อ๋อ คงจะเป็นที่สะดุดหูสะดุดตากับแขกหรือว่าประชาชนนะเพราะเป็นฝาแฝดแล้วก็ร้องเพลงดีทั้งคู่แล้วที่ได้ไปเจอคุณครูสุรพลได้ยังไง
มาเลยออกจากโรงเรียนก็มาตามหาว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน
ออกจากโรงเรียน หมายถึงว่าอยู่ที่แปดริ้วอะนะ
ใช่ใช่เขา
แล้วมาตามหาครูสุรพล
จะ
จบป .4
อ้าว แล้วออกมาสมมติว่ารู้ได้ไงว่าเขาจะรับเราสองคน
ก็สุ่มมาก็คือว่าชีวิตจิตใจมันชอบร้องเพลงรู้ทำไง
แต่พูดถึงสมัยก่อนนี้พี่ทั้งสองคนลองดาวสกาวเดือนนี้สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะสวยแบบสวยเลยอ่ะเป็นเด็กคือแบบเป็นนักร้องที่สวยประจำวงของคุณครูสุรพลเลยนะแล้วไม่กลัวเหรอใครมาส่งหรืออะไรหรือมากันเอง
มาพี่ชาย
เอาพี่ชายพามา ว่าต้องเป็นนักร้องในวงครูสุรพลแน่นอน ฝากเนื้อฝากตัวเลยครูครั้งแรกเห็นสองคนแล้วเป็นไง
ไม่7 วันก็เห็น คือว่าอยากร้องเพลงอยากร้องนี่กลัวก็กลัวพอเขาเลิกจากงานปุ๊บสองคนพี่น้องก็วิ่งซ่อนใต้กระได
อ้าว
นี่ครูเขาบอกว่าไหนสองคนมาหน้าตาเป็นไงมาให้อาดูซิ แล้วอาศรีนวลเขาบอกเธอไม่ต้องมาพูดหรอกมันไม่ออกมาหรอกเธอออกไปทำงานเดี๋ยวมันจะออกมา เขาออกไปทำงานเขาก็ช่วยเขาในบ้านออก
อ้าว กลัวเขา
กลัวแต่อยากร้องเพลง
กลัวคือกลัวอะไรกลัวเขาจะ ยังไงกลัวเขาจะว่ากลัวเขาจะไม่รับหรือกลัวยังไง
มันกลัวไปหมดทุกอย่างเนี่ยกล้าก็กลัวกลัว
<laughs> มาหาเขาแล้ว
มา
ตั้งใจมาหาเขา
ตั้งใจมาหา
แต่เวลาเขามาไม่ออกมาพบ
ไม่ออกวิ่งกันซุกกันใต้กระได
เอาแล้วนานแค่ไหนถึงจะมาคุ้นเคยกันเจอได้คุยกับอาแล้วมีความรู้สึก
แล้วมีงานนะถึงได้เจอนะ ต้องไปงานด้วยกันไง
อ่า
งั้นไม่มีทางได้เห็นนะไม่รู้มันบอกอะไรแม้กระทั่งตายนี่ก็กลัวนะไม่ใช่ว่าไม่กลัว ครูนั่งตรงเนี้ยโอ้โหแม่ปีแม่ปลาอ้อมไกลเลยล่ะกลัว
อืม
กลัวทุกคนไม่ใช่ท่านสองคนหรอก
เพราะว่าคุณครูเขาเหมือนกับเหมือนดุใช่ไหม
ระเบียบ เขาหน้าที่เขาระเบียบ
ระเบียบ ระเบียบวินัย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่แต่หน้าเวทีนี่หัวเราะตลอด
ใช่
ใช่ไหม อ๋อแล้วเอาแล้วยังไงคุณครูเขามาเห็นแววเห็นความสามารถในตัวเราเมื่อไหร่
มาถึงสมัยก่อนมันเป็นเทปสี่เหลี่ยมเป็นอัดเป็นม้วน
อ่าอ่าอ่า
อัดใส่เทปอาจีนวลรับไว้ก็บอกไหนแกลองร้องที่สองคนนะ เวลาพอร้องแล้วก็บอก
ร้องเพลงอะไรให้ฟังตอนนั้น
ตอนนั้นร้องเพลงอะไรพวกน้ำตาเมียหลวงไหนว่าไม่ลืมอะไรพวกเนี้ย
น้ำตาเมียหลวงเอ้ยคุณเดี๋ยวร้องยังไงนะ
คุณเห็นดีแล้
อ๋อใช่ใช่หรือ
ว
โอ้โห
คุณเจ้าขาที่คุณนำเมียน้อยมา
อืม
<laughs> อ๋อเพลงนี้ให้ครูฟังแล้วครูเขาว่ายังไงบ้าง
อัดเทปร้องอัดเทปแล้วพอครูเขากลับไปทำงานแล้วอาศรีนวลเขาก็เปิดเทปฟังเขาว่าไอ้สองคนมาเสียงดีหน้าตาเป็นไงไปเรียกออกมาสิฉันก็ไม่ออก
อ้าว
ฉันก็ไม่ออก
ยังกลัวอยู่
กลัว
อันนั้นคือครูน่าจะเริ่มสนใจแล้วล่ะจากน้ำเสียงที่เราร้องอัดไว้ใช่ไหมแต่นี้ครูไม่อยากจะเห็นหน้า แล้วยังไงครับ สุดท้าย
ไปงานเห็นหน้าก็เดินหลบก็นั่งนี่ก็อ้อมสองคนพี่น้องอ้อมไปขึ้นทางรถด้านหลังอะไรต่ออะไร
และครูก็ให้ร้องเพลงบนเวทีไหม
ให้ร้อง
เพลง
เพราะตอนนั้นยังไม่มีเพลงตัวเองเลย
อายุเท่าไหร่13 14ประมาณนั้น
เรานั้น
ครูตายเราอายุ19
ผู้ตาย สองคนอายุ19
ตอนไหน
เรื่องตอนครู
ครูตายอ๋อตอนที่คุณครูเสีย
เสีย
เข้ามาตอนอายุเท่าไหร่นะครับ
ชีวิต 13
เข้ามา 13ก็
13
19 ก็ประมาณ 5-6
ประมาณ6 ปี 5-6 ป
6 ปี
ปีแล้วครู
ี
6ปี
ก็โดนยิงตาย อ้าวแล้วงี้ชีวิตเราไปที่ไหนต่อ
ก็
ไม่ร่อนเลย
เคว้งเลย
อยู่ในวงศรีนวลอาศรีนวลเขาคุมต่อ
อ๋ออาศินวลเขาคุมต่อแล้วลูกชายเขาก็มาไม่ว่าจะเป็นสุรชัยสุรเชษฐ์
ไม่ตอนนั้นยังเด็กๆโตกว่านี้หน่อยดีเลยเรียนหนังสือกัน
สุรชาติ อ๋อเหรอ อ๋อแม่ศรีนวลก็ดูแลต่อมา แล้วหลังจากนั้นนานไหมอยู่กับแม่ศรีนวลนานไหม
2 ปีได้เมื่อตอนนั้นแล้วก็แยกย้ายกันอะไรต่ออะไรเป็นโน่นเป็น
ก็ออกมา แยกย้ายเพราะวงก็อาจจะไม่ได้อยู่ ออกมาแล้วไปทำอะไร
แยกย้ายกัน ก็รับเชิญอะไรเนี่ย
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ
แล้วตอนนั้นเพิ่งอายุ20ฟังผมเคยเอา YouTube มาดูยังเห็นพี่ทั้งสองยืนร้องเพลงกันอยู่เลย นี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยป่วยนู่นนี่นั่นผมว่าโอเคเดี๋ยวผมจะรับปากว่าจะไปดูให้แล้วกันว่ายังไง
คือมาม่า
แต่มันยังผมไม่เห็นพี่สองคนหรือว่าพี่สองคนนั่งอยู่ข้างในไม่รู้
พวกฉัน
อ๋อมาทำบุญที่วัดปากน้ำ มีพ่อปู่ด้วย องค์นั้นนานยังครับพ่อปู่
ลูกใหญ่มากเลยนะครับ
แล้วรูปเล็กนี้คือใครอ่ะ แล้วพี่ก็ดูแลนะให้ผมให้คนละหมื่นนะพี่นะ แลกแบงค์นี้มาเพื่อพี่จะได้ไม่ต้องมีแบงค์พันพี่จะได้จับจ่ายซื้อของนะ 20,000
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะอย่าเจ็บอย่าไข้นะสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับสาธุครับพี่ ครับ ครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ
ครับ
บอกบินด้วย
ครับ